สถานที่พักผ่อนที่สุดใจแห่งใหม่ของนาย ณภัทร นาย ณภัทรเปิดบ้านพักผ่อนใหม่ๆที่เป็นเซฟโซนแห่งความสุขและความอบอุ่นตั้งอยู่ในย่านพัฒนาการที่มองเห็นวิวสวยเหมือนอยู่บนเขาใหญ่พระเอกหนุ่มขวัญใจแฟนๆที่มีเสียงสมบูรณ์นี้ได้เปิดเผยภาพบ้านพักผ่อนที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยและสบายใจสำหรับตัวเอง บ้านหลังนี้เป็นบ้านขนาดกำลังพอดีมีสองห้องนอนแต่มีความสวยงามและความสบายที่แทบจะไม่เหมือนใครตั้งอยู่ในพื้นที่สีเขียวสบายตาต้นไม้และสนามหญ้าเล็กๆที่โอบล้อมรอบบ้านทำให้มีความอบอุ่นและเป็นกันเองตั้งแต่ก้าวแรกที่เห็น ภายในบ้านตกแต่งในสไตล์มินิมอลที่โปร่งโล่งรับลมธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เพราะบ้านหันไปทางทิศใต้ทำให้ลมพัดผ่านเข้ามาตลอดวันทำให้บ้านสดแสนและเป็นสถานที่ที่สบายใจมากๆนาย ณภัทรเผยว่าบ้านหลังนี้เป็นสถานที่ที่เขาใช้เวลาพักผ่อนอยู่บ่อยๆการอ่านบทละครใหม่ชมวิวหรือแม้แต่เพียงแค่มาใช้ชีวิตเรียบง่ายในวันว่างทำให้เขารู้สึกสบายใจและรีเซ็ตตัวเองได้ทุกครั้งที่กลับมา แฟนๆที่ได้เห็นภาพบ้านของนายต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบรรยากาศดีสุดๆทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านพักตากอากาศที่เขาใหญ่มีความร่มรื่นความเรียบง่ายและความอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากทุกมุมของบ้านหลังนี้ เรียกว่าไม่ต้องไปไหนไกลหนุ่มนายก็มีมุมสงบใจอยู่ในเมืองใหญ่แล้วทำให้บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ที่พักแต่เป็นพื้นที่แห่งความสุขที่สะท้อนตัวตนของพระเอกหนุ่มคนนี้ได้อย่างชัดเจน แต่นี่เป็นความคิดเห็นของผู้เขียนเท่านั้นคุณคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นเซฟโซนแห่งความสุขแบบไหนคุณชอบบรรยากาศแบบไหนมาถามตัวเองและแชร์ความคิดเห็นของคุณด้วยนะ